สีหีแห่งบ่เคยนะมีแต่พวกทหารเก่านี่กูเบิ่งคักแล้วนี่
ที่ไหน
รถในตา
สำเร็จกับซิป สำเร็จกับซิป
เด้ถุงมัน ถุงสิแหละ
ไอ้เจี๊ยเรียบร้อยแล้ววู้ เรียบร้อยเรียบร้อย
บ่ต่อบ่ต่อ
เรียบร้อยนี่ กูว่าแล้ว กูว่าแล้วกูว่าแล้วนี่
เย็ด โอ้นกพันนี่บ่มีขนี่เนาะ
เช ย
ตกใจเนาะนก
นกก็ดี
มันบินมาเวิร์ดกูโอ้โหเมื่อกี้นี่
โอ้
จะตกใจเบิด
เย็ดเค
ก็ไอ้กินเอาเชี่ย
คนไปสิ
มีเดือดพ่อมีได้
มี
มีเดือดอีก
เย
มีเดือด็พ่อมีเดือดพ่อมีแซ่บเดือดพ่อ
ด แต่เห็นบ่เห็น
สบายดีพี่น้องเมื่อนี้ตื่นไวแน่เนาะ เพราะว่านอน2 มื้อ 2 คืนเรียนเลย เมื่อคืนนี้ก็เลยว่าสิไลฟ์TikTok ก็เลยบ่ได้ไลฟ์ซ้ำ ตื่นเช้าเอาวันด้านิตาย้ายโรงเรียนใหม่ พวมมาแต่ ส่งลูกอยู่โรงเรียนแหละก็ แต่ก็บ่ทันไปเข้าดอกมื้ออื่นพู้นแหละเข้าโรงเรียนใหม่ทุกคน แต่ว่ามื้อนี้เราก็เลยแบบอาศัย เป็นพรานป่าเนาะปกตินี่เอาเงินไปซื้อนี่ก็ได้เลย แต่ว่าอันนี้ขอยเอาเงินไปซื้อแหน่งนะ120,000 <laughs> คันซื้อนกนี่ก็แม่นได้หลาย โอ้มึงเฮ็ดแบบนั้นก็บ่ได้นะ มันบ่เข่ง
มึงจะให้มันเข่ง จะตูดลง
แยงนก
ตกลงจะเอาเข่งหรือเอาบ่เข่ง
ทางกลางบ่ได้ใส่
กูจะใช่นะกูจะไปใช้ไม่พอ อยู่ที่มึงใส่ให้กลางบ้า
ฮะ
ใส่ยังไง
ให้ใส่ทางกลาง นกสิดับไปเนี่ยเนาะทุกคนเนาะ ได้นะนี่เพราะว่านกกระจิบอยู่นี่หลายขนาด บางบ่อนนี่เขาไม่ได้ให้กลางแยงเด้ บางเขตหั่นเอ้ายุ่งกับบ่จัก
โยโย นี่ตามมันนี่ไปโดดนี่
บางเขตนี่เขาบ่ได้ให้กลางแยงเพราะว่านกมันสิดับ แต่ว่า
ตะกี้อยู่เชียงกวางเขาจับนกแอ่นหั่นเขาสิเอาเป็นวงม้วนเอาผู้เดียวแหละจับถือ ไปขวด
อันนี้มันนกแอ่นอันนี้มันนกกระจิบเด้นี่
โอ้ยบ่เป็นไปกินดอกนกกระจิบนี่เบิ่งคักแหละ
ฮะ เป็นหยังคือบ่ได้กิน
มึงสิได้กินขี้นี่ก่อนนี่
ได้นะโอ้ยมึงเสือกกูนี่กูเคยเห็นตอนยังน้อยหำน้อยว่าสิเข้ามาแต่หำน้อยเอาบ่ว่าง เอาปลาไว้ให้ในเด้ออย่างหนึ่งเฮาเฮ็ดดักบ่อนนี้แล้วก็บ่อนนี้
ท่านผู้ชมบ่ท่านได้เบิ่งตอนมันพาไม้ไผ่เอาแต่พาไม้ไผ่ซื่อมันยังสิตายเลย
บ่หลายแฮงขนาดใดโห หลายหลายหลาย แต่เฮาสิไปใส่บ่อนไหนวะ
อ๋อมึงว่าบ่ได้ มึงว่านกบินหลาย
นกที่มันก็บินหลายอยู่แล้วนี่ก็บินคือกันนี่แรงๆมามันเข้าห้างมัน เด้เบิ่งพูอยู่กำแพงพูเต็มอยู่ มีประมาณ100 กว่าชีวิต เห็นบ่ โอ้ยสมสิกิน เป็นร้อยกว่าชีวิตนกอยู่ในกำแพงพู
คุณขี่รถไปวัดหันไปซื้อนกที่วัดมายังดีกว่า
ว่านะเฮ็ดวันนี้มันจะแซ่บกว่าทอดนี่มันสุดยอดเลยได้สิบอกให้ เอาสิต่อใหม่อีกบ่บัดนี้ เดี๋ยวกำลังเฮ็ดอุปกรณ์นะทุกคนเนาะ
สิต่อหรือบ่ต่อ
ก็จะได้
มึงหาว่าต่อมึงหาว่า
มันก็ต้องต่อ
ให้กูผ่าอีกทั้งเสีย
เล็กลวดนะ
ต้องสูง
บ่อยากสักตายไปพู
ก็ต่ำมันสิต่ำหัว
จะสิกลางเท่าไรนี่
นกมันบินบ่ได้สูงนี่มันบินลงมาแล้วมาจับละคู่อันนี้
พูดถามบ่ถามไปกลาง ถามไปกลางอยู่แถวอ่านกอไผ่นั่นคืออยู่
สิกลางเท่าไรสิกลางเท่าไรนี่
มันหานี่นะนี่ใกล้ๆนี่นะ
แล้วหัวก็มัดใส่หัวอันตีมันก็สูงเด้อ
แผนกูนี่แม่น แผนกูนี่แม่นเอามาห้อยบ่นี้ เอามาว่างใส่สมมุติอันนี้เป็นหัวเนาะก็ว่างใบแล้วเอาเข่ามาบุห้อยบัดนี้เวลามันลงมาปุ๊บ เขาดึงไม้ดีดขึ้นบาทเดียวฮะ
หนาใส่หัวก็เอาหัวนี่มัดเอา
อันนี้นี่เขาบ่ได้อันนั้นใดมันตำแล้วมันติดเอง
เอาอันนี้กูเฮ็ดเป็นกับดักเด้เวลามันลงมากินเดี๋ยวมันลงมากินแล้วดีดขึ้นบาทเดียวก็จับได้หมดแหละ
บ่อันนี้บิน ว่าแต่มันแตะนี่มันไปบ่ได้เลยนี่
เออ
ต้องถ่าเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ
นี่ได้ด้วย
เราจะไปแปะอีลักหัวนี่ก่อนหนึ่ง
ทางนี้
อันที่สองก็ไปแปะอยู่พุ่น มัดลักหัวนี่ก็ได้นะ
อาจจะรักหัวนี่เดี๋ยวโตจะรักหัว จะสูงสำไร
นี่ก็สิมัดตัวนี้ เสียมปลั๊กเนาะทางนั้น
ได้ถามมาไปหน่อยเด้
มา
มาแล้ว
ได้แน่นอนนะทุกคนเนาะมีอยู่ประมาณ70-80 ตัวบ่หลุดแหละ วิธีนี้ ในบ้านนี่จนบ่ให้เฮ็ดได้วิธีนี้เพราะมันดับเด้ ลูกบ้านบ่ได้กินนกนำ
โอ้
แต่ว่าเฮาเฮ็ดนี่ก็บ่เป็นหยังนำเพราะว่าเฮาสิเป็นนายบ้านแล้ว
เดี๋ยวที่เขา
โอ้ยดึงเข่งบ่เด้ ต้องจับใหม่เด้อสิมันต้องมีเข่งสายมันก่อนนะ เข่งมันเป็นตรงๆเป็นธง
เอ๊ะดึงมาดึงตัวนี้ มันเป็นตัวนี้แต่ตัวนี้ได้นี่สายปั๊บมันจะงอย
ผู้เล็กลวดก็ได้
นี่เอือได้สิมัดหัว
เล็กลวดเฮาไปใส่เบิดว่าคือว่าเต็มอยู่เด้
เท่านี้ เห็นอยู่ใส่หนอลวดนี่หนอเป็นกองเบิ่งจื้อได้นะเป็นมัดเป็นหยาวนี่ บ่ถือไฟ
เจะว่าออกมา เห็นบ่
มันสิได้กินอยู่บ่ไม่ได้เด้อมันสิค่ำเลยนี่ เส
เนี่ย
เบะ น่าจะได้กินอยู่นะทุกคนเนาะ ผู้อยู่กองขี้เหนียวผู้ล้วน มาเจีย
เอาไปทิ้งก็คือ
เฮ็ดจังไดนี่
บอกบ่ได้เนาะเพราะมันเป็นสูตรบอกย่านคนเบิ่งคลิปเขาเอาไปเฮ็ดนำ
อีมันถือกี่มา
มีแต่สูตรนี่ บอกเขาบ่ได้ทุกคน
เอา
บอตัวนี้ขาต่อใหม่
เอามัดเลยเจียเออมัดเลยมัดซะนั่นแหละ
เอามาที่
โอ้
ใส่แยงบางๆนี่บ่
ตอนนี้
อี
พูดแล้วว่าวิธีมัน มีแต่เกียมเกียงข้างน้ำมันถ่า ผู้หญิง ข้างน้ำมันเกียมลกขนถ่า
ไป ย่อไปนี่
<laughs> โลกคนจึงได้เพื่อนใดซะ
ออกไปออกไป ยังออกไปนอกวันนี้
อีสิดกี่ม้าออกเนี่ย
เออ ก็ดีแหละโอ้ นกมันก็เห็นแต่ว่าหมอนี่
บ่ได้ใส่
เตรียมมา
บ่เคยบ่
เหยื่อมันบ่
บ่มีเหยื่อบ่มีหีหยังดอก มีแต่ว่าตั้งขึ้นได้เลยตั้งขึ้นโต
ตั้งขึ้น
ตั้งขึ้นแล้วมันแล่นใส่โหลดบ่
เอาไปดูหัวไปแล้ว ดูนะออกไปนอกด้วยดู
บ่ตั้งขึ้นก่อนเปล่าเดี๋ยวสิปรับให้มันเข่งก่อน
นั่นดิเอานี่ตากระตูตัวนี้ลงนี่
โอ้มันคือเป็นอันนี้อยู่วะ
ตัวทิ่มนี่มันเป็นตัวตรงสิแหละ นี่ดิ
เออนี่แหละ
นี่สิแหละ
เออไอ้สิแหละ
บ่ มันตรงกลางอีกนี่มันตรงๆอย่างนี้
ยางไม่ใช่มันเหรอนะบินดี
บ่แล้วไปใส่เมียดูนะ
หลอกคำพุ่นนะ
ลองดึงเบิ่งลองดึงเบิ่ง
รอบครับ
หลอกคำพุ่นเย้ยไปแห่งดี
อย่าไปแห้งซ้ำนี้แล้วมันตรงซ้ำนี้เลยนี่มันก็ตรงอยู่เลย
ทำนี่แล้ว
ทางกลางมันตรงไว้เออเอา
ใส่แล้ว
ไปไป มันบินเลยฮะ
มันมาก เอาไปใส่แล้ว
เอาได้ อร่อยไหม
โอ้ยทำสิเอาเลยก็บอกว่า
มีอยู่บ่
นี่โอ้ยมันเสือกกูนี่
ใส่ที่ใส่ทับหัวนี่
กลางเลย
เออรักนี่
ไป
นะไปสิมา
ไปเป่าเงี้ยไป
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
วันใดเขาลักไหวบ่
สูงสำไร
เออวันนั้นแหละ ต้องเห็นมันเป็นตุ่งเนี่ย
อันนี้นะไปรวดคุณ
ต่อ
นี่ละต่อก็ได้
เอาขึ้นสูงเติบเลยฮะ
เฮ้ย
เออประมาณนั้นแหละ โอ้ยมันบ่เป็นตุ่งซ้ำ มันต้องเป็นถุงเลยมันจังได๋ครับอันนี้มันบ่ติดนี่ คือทั้งเทิงก็บ่ติดเห็นบ่
พูดหมดกัดแฮม
บ่ติดบ่ติด ต้องปรับก่อนเว้ย ติดอยู่ข้างนี้ข้างนี้สิบ่ติด ลวด หาเจียมัดซะ อาเจียมัดข้างนี้อาเจีย
โอ้ยนกต่ำมันบ่แห้งปานนั้นดอก
อาเจียมัดข้างนี้นะ
นกต่ำนะ ตัวจะมาแข็งตาย
โอ้ย นี่เหรอ
มันคือบ่เป็นถุงว่ะตัวนี้วะ
มันก็ไปทงเลยดิ
บ่ข้างนี้
น้องตะกลาง
นี่ถุงมัน นี่มันเป็นธงสิแหละ
ยังอีกอันหนึ่งเลยบอลพูไป
บ่หามันเป็นธงก็ได้เพราะว่านกมันบินมาปึ๊บมันจะดิ้นเนี่ย เกาะอยู่เอ้ากูเห็นกลาง
กูกับไปกลางคือกัน
มันกลางอยู่ไส
กูกับไปกลางคือกัน ความหมายก็คือมันเป็นธงบังโต้นะมันบินมา คันปีกมันบ่ซุบใส่นี่มันบ่อยู่ คันมันเป็นธงอะปุ๊บแล้วมันจะตกใส่นี่
อยู่ที่ตรงนี้
ไปอยู่ระเบิดแข็งไหน
บัดยุ่นเขาขี่มาที่เวียงก็สิบ่ถือเข้าดักไว้บ่
บ่ได้เด้เพราะว่าเราต้องเอา แนวซี่บอกเขา เปิดโนกระจิบบัดนี้เอาลำตู้ลำโพงมาเปิดโนกระจิบจำสิกิน อ้าวมันยังสิหัว บ่ได้ฮู้หยังได้ฮะ
เอาลองเบิ่งเอา
ลองมึงก็เอาอีกดังนึงนี่ นี่เอาใส่หัวตัวนี้นี่ดังนี่นี่ สิเปิดนกกระจิบบัดนี้นี่ เอาไปสองดังเลยซะ มันมีสองดังเด้ มันกระเทินเด้ เพราะว่าคิดจะการใหญ่ใจต้องนิ่งนะ ถ้าเบิ่งเด้อทุกคนเด้อ ถ้ากินหลุดนะข่อยมัน นายพรานเก่า
กลางนอกเด้อที่ยับไป
นี่ปลาขวดนี่
ตาเครื่องหมดเลยนักโหดเว้ย
ไปเหรอทำน้อยไอ้วะ
เอาวะซื้อเห็นใหม่ก็ได้ สองดังอะนะมันจึงกิน นี่
จะกวนเลยเดี๋ยว
ใส่แท้เลย
ไปหน้าวะ
บ่ มันมักจับกำแพงเขาไปใส่ทางนี่
แพงเขา
นี่นะนี่ใกล้ๆนี่วิเทือนเข้าไปนี่
ดีเด้ใส่ดีเด้ใส่กับลักหัวเขานี่
เออนั่นแหละ
ไอ้ตาเครื่องหมด
นะกู ผ่าซะนะโผ
มาแล้วสักหน่อยมาแล้ว
ผ่าตัวนี้ซะ
แม่นบ่สักหน่อยวะ
จะผ่า
ขันเท้า
ใช่ผ่า
สมมุ
ผ่าใช่ไหม
ติได้นกตัวเดียวสิบ่ผิดกันติ
นักโผ
โอ้ระดับนี่ระดับ10ขึ้นไป ขนกนะ10นับด้วยว่า10ตัว
บ่อยากว่า
ตัวนี้บ่
เตรียมน้ำมันถ่า
ตัวนี้แหละ
เขาผิดกันหย่อนกลุ่มตัวเดียวเขายังผิดกันนะ
ตาเด้อ ผ่าเครื่อง
เฮ็ดใหม่อีกวะเนี่ย บ้า นี่บ่
เออ อยากต่ำโพดหน่อยหนึ่ง ไม่ใช่ป่ะ ป้านี่พี่ใส่หัวตัวนี้พี่ได้เลย ได
ไอ้ดอน้ว่าปล่อยมาตัวใดมันกัดมื้อเช้านี่ออกก็ได้แล้ววะ
สี
ให้อีทิมัน
มาเข่าเลยนะเจ
ให้อีทิมัน
มาเข่าเลย
มาเข่าท้ารถนั่นเลย
มาเข่ากินนกรถ โอ้หลุดเพื่อนอย่าให้เขาเพื่อนไปนะเว้ย
ดังไฟเลยบ่ ไอ้โตดังไฟไปเลยบ่
อ่ะ
เยอะไม่พี่ถามเลยไอ้โตแล้วเป็นทุกอย่างให้ขนาด
โอ้รู้เว้ยหมอน่ะ
จ้ะ
นายพราน
ยังบ่สีเด้อยังบ่สีเด้อ
กูห่วง
เยอะ
<laughs>
เอามาใส่หมกห่วง
เอ้ยกูห่วง
ใหญ่มันจะใส่
แข็งแรง
ตรงนี้ก็ว่าเมื่อยบ่ว่าไป ได้เมียบ่ได้ได้สิ
อยากได้หมกห่วงโลกนี่บ่
มันก็จะ
มาด่างสองเดี๋ยวตัวแรกมันสิมาเองมันเดี๋ยวสิเปิดว่าท่านเปิดเพลงนะนี่ต้องเปิดเพลงนกก่อนจักหน่อย เปิดเพลงนกเนี่ยบ่อยากจะว่าเลยนกเนี่ยจะมาหลาย จักหน่อยเขาสิเปิดให้เบิ่งนะทุกคน ท่านต้องเปิดเสียงนก
อยู่แค่นั้นบอกแล้วตอนนั้นเนาะ
ให้แบบไลฟ์สดนี่ แบบไลฟ์สด
ลบหินเบิด
ถ้าเบิ่งก่อนนะนี่ทำสิกินเลยนี่
เขากี้หอดแล้วอ่ะแต่ท้าเขามากิน
เต็มที่ก่อน
บอกเขาอยากกินเป๊ปซี่
ไป
กินเป๊ปซี่ FC มันจะได้อีก
อาเจียมัดอีก
นอนน้อย พากันลุกแต่เสาไรนอนจนเป็นไปเลย
โอ้เดี๋ยวกินแล้วนี่ มึงสิบ่มีตัวแรกบ่วะ
เอาตีมาตีมาประกอบตี
เมียว่าอยากกินเป๊ปซี่ไอ้โตตอบ FC
คุณยับออกไปนอกด้วยแต่หนึ่งคุณยับไปนอกผู้รถฮะ มันจะบ่ค่ารถนั่งออกเลย คือเก่า
ตัวนี้สั่นโพดบ่จัง
ผมจะใช้รัดคือเก่าเนี่ย
มันจะไปใช้หอดผู้
ใช้ก้างอยู่นอกก็ได้มันจะบ่ถึงรถ
เอามา มาแล้วบ่จักตัวนึงนี่ เดี๋ยวสิเปิดโอ้ยตั้งก่อนติดตั้งอยู่บ่อนนี้ปากทางตัวนั้น
โอ้ไอ้เจีย
มันบ่ตามโพดว่าตัว
พี่เพื่อนมัน
ฮะ
มันบ่ตามโพดว่าตัว
โอ้แม่นบ่ แม่นบ่ฮะ
อ่า
แม่นมันอยู่นี่บ่สะโพกว่าโอ้ยเห็นแล้ว
เหี้ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยหวานอีก
โอ้ยยิ้มมันอยู่เลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วสะโพกว่ามันขายเด็กอยู่ปั๊มน้ำมัน
มันมาหลอกขายเด็กมันเพื่อนเขา
ฮะบ่แม่นบ่
ไอ้เลยยังเข้าไปในเฮือน
มันว่า
ไอ้เจียมากูปื้มมาให้เอาว่า
โอ้บักจอนเฮ็ดได้มากอีกแล้วนี่
แม่นบ่จาก
<laughs>
จอนเห็นมันสิบ่มา
เบิ่งมันขายเด็กเอิ้นมาสินี่ซื้อเด็กนี่
แซดหาอีฝนพู เจ้ายิ้มนะฮักมีเสน่ห์นะ
กูติดตามมาเพื่อนมันอยู่ไสอยู่นี่ มันเห็นอยู่นี่เนาะ
โอ้ย
โอ้ยอย่าพาออกไปติเลยเป็นอยู่บ่เด้โอ้
ไปรักสุ่มมันแม่นบ่ยักสุ่มมันเวลามันเข้าเพื่อน
จับกูละสนไปทิมโลดเพื่อนหัน
กอดข้อล็อกเลย
พี่ว่าแต่มึงไหนสนกับกูนี่ไปโลด
เอวี่เท่าไหร่10 ปี
หยายใช่ไหม
9
สีหีแห่งบ่เคยนะมีแต่พวกทหารเก่านี่กูเบิ่งคักแล้วนี่
10 ปีไหน
โคตรในตา
บ่สำเร็จกับ10สำเร็จกับ10
ดึงนะแม่
นัดตัวใหญ่อยู่เลย ตะกี้มัน 7ปี
เออยังดึงมัดเลยมันดึง
บ่เกี่ยวดอก
ฮะ
เขาก็ว่าเขาสิเอา
เออเอาอยู่ดอก แต่ว่าก็
เขาบ่เอากระยาเขาสิเสียค่าดองว่าสิ
บ่เอาก็คือเก่ากับเขาคือเก่ามันขับมานั่น
เอาไปบัดผู้ตัวสิอยู่เชียงขวางเด้ซั่นน่ะ
ต่ำโพ
ฮะ
ผู้อยู่เชียงขวางเด้
แต่บักนั้นหั่นน่ะเฮ็ดอยู่สั่งอยู่เมืองบ่เจียงนี่ บ่สำเร็จนะ
ห่วงว่าเฮาสิถ่ายรูป
มันก็ ยังติด
เราต้อง
อายุนี่หน่อยนึงยังไป
ดักใส่เสาตัวนี้
นี่คืออยู่ที่หน้าตา
แม่น
เอาเดี๋ยวสิเปิดลำโพงไว้แล้วทุกคนเดี๋ยวเราติดตั้งอุปกรณ์แล้วสิเปิดลำโพงเอื้อนนกบัดนี้
คุณผู้เฒ่า
ตอนนี้กำลังกับดักสองเนาะ กับดักหนึ่งนี่ข่อยกะไว้อยู่ประมาณ 70-80 ตัว กับดักสองนี่ก็50 ตัว พอ
เออ โอ้โหไปคนเด้อหนึ่ง มามามา
มาที โอ้ โอ้สีเป็นทหารแบบใดวะ
เออใกล้ๆกันนี่แหละ
ทหารกับทหารเลยนี่
ทหารก็มันทหารเรดาร์เนาะ ใส่ใส่ใส่นี่จาน
นี่แหละใช่นี่แหละ
ตั้งมันจะไปอีกนี่แหละ เออ ต้องสูงๆนกมันบินสูงนะ
เออตั้งใส่หัวเสาตัวพี่แหละ
มัดในเจียน
เออได้เออ
มัดใส่ลักนี่ไอ้หัวเสานี่
มันสิมัดจังได้เลยค่ะของตัวนี่
เซ่เอาให้ตัวที่ตัวนี้
ตรงมีบนมัดอยู่บ่
ปั๊บไปมาแทนเบิ่งนี่
มีบนมัด
มึงมีวันมัดบ่
ผมไม่นะบทมา
ตรงยับมา
มึงมีวันมัดกับเขาในหัวไปมัดจะผุดไป
คุณนะเปล่า
เออวะไปดักอยู่หัวเขาบ่
ไปเขาเลยโดนนี่ วิ่งเข้าไป ไปเขาท่าผุดบ่
ขอมันละ
เดี๋ยวว่าบดเอาได้อยู่หรอ
ไปรักเอาจุผุดแหละ นี่จะมีวันมัดไป
เป็นไงเจีย
โอ้ หากินพอสำนักบ่ว่าชีวิตนี่วะ
มาเขาท่าผุดเลย นี่ค่ะ
คือไปมัดใส่หัวสองหัวเขาหันได้อยู่
มา ได้จากเลย
ไปแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวสิเอาตู้เปิดนกให้เบิ่งเด้อถ้าเบิ่งนกอันนี้ทุกคน เดี๋ยวเอาตู้มาก่อน ตู้ลำโพงเปิดนกทำสิกิน เอา เบิ่งไว้เด้อวิธีจับนก ตอนนี้มากวาดเบิ่งนกเนาะทุกคนเนาะผ่านไปเวลาโดนเติบเลย แต่ว่าเบื้องนี้ยังเม็ดซอยหม้ออยู่ มันทันได้แยงเบื้องนี้ เฮ้ยเรียบร้อยไอ้เจ๊เรียบร้อยแล้ววู้ เรียบร้อยเรียบร้อย
บ่ต่อบ่ต่อ
เรียบร้อยนี่ กูว่าแล้ว กูว่าแล้วกูว่าแล้วนี่
เย็ด โอ้นกขั้นนี้บ่มีคนี่เนาะ
เช ย
ตกใจเนาะ
นกตัวนี้
มันบินมาเว้ยกูอุ๊บลงเมื่อกี้นี่
โอ้
จะตกใจเบิด
เย็ดเค
ก็ไอ้กินเอาเชีย
คน
มีเดือดพ่อมีเดือด
มี
ชีวิตเดือดอีก
เย
มีเดือด็พ่อมีเดือดพ่อมีแซ่บเดือดพ่อ
ด แต่เห็นว่าเหตุการณ์เป็นยังไง
เชียเอาใส่อีกเห็นบ่
มีเดือดพ่อ
มีเลือดไม่พร้อมอีก
ซื้อแยงกะเมื่อเท่าได
แง่เดือดทัดกันละ
มันซื้อแยงนี่กะ แสนปลาย ในตัวบักใหญ่เนี่ย ถือว่ากำไรอยู่โว้ยสมสิกินเว้ย
ตัวใหญ่
ปอกให้คักแน่
ว้า
บอกให้แน่เนาะ
นกอีสังวะ
แยกเลือดให้อีกเนาะ
นกอีสังวะว่าแล้วเห็นบ่ทุกคน
นกเป็ดนกเป็ด
ต้องเบิ่งไว้เด้อนกเป็ดอีก
บินมาจากอเมริกาผมที่บอก
ก็ไอ้กินหมอ
ว่ากินแล้ว
ว่าอ้ายคักสุด คักสุดมื้อนี่ ใครเนี่ยนะมีผักบัวหัวหอมอีสัง มีอีบ่จัก โอ้ใครไหนเฮาก็ซื้อผักถาอะไรนี่ดิ เรียบร้อย สันสิกินยังว่าเห็นบ่
ปลานกนี่บ่มีใส่เนาะ
บ่เสียเมื่อยนะคันเฮา
ได้จักโต
นี่ดิ
เฮ้ย
ใส่
นี่
ตัวบักใหญ่
โอ้
แถมเดือ
นี่วะตายอู้ลกไว้เนาะไอโตว่าลกดิ
ว้ายซื้อผักมัดขาว้ายตับมันผัดมาอยู่พี่ ตับมันอยู่พี่
นี่ฮะ
ตู้พอจะพุ่นดิหอมบัวหอมปน
มีหอมป่น โอ้ยมักนอมักหน้าไม่อยู่เบิด
โอ้วันน่าพี่พอได้ดอก อู้ตื่นนะติ
อ่ะกูกลัวเลยอีก
ครัวเลย ผักสุด
ยังรวดเร็วกันนะ
นี่
มาเลย
ได้ได้
บอกซื้อห้องซื้อแบบสี่ไปซื้อครับ
อ้าวแต่สีบ่ซื้อ
กูลืม
อยากบ่ได้ซื้อว่าเป๊ปซี่
จะหน่อย กูได้ยินคักนะ
กินเป๊ปซี่นะ
กูจะหน่อยขี่เสือไหม
ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะทุกคนเนาะ มันก็พอได้กินย้อนเห็นบ่ ปกติเขาไปซื้อเอาเนี่ยมันก็ได้ซื้อนกเนี่ยมันอาจจะบ่แซ่บ
นางคอ ดีฉีดเลย
แต่ว่าอันนี้เฮาแบบ ใส่เอาเองนะมันก็จะแซ่บ
โอ้คนร้อน กันหน่อย
เป็นดาบเลย
นะ มึงดิมึงดิเดี๋ยว เดี๋ยว
คันบ่ก้างก็บ่ได้กินเด้เห็นบ่ อีหลีดีแหละมันก็พอได้กินข้าวแลงไปเบิ่ง เบิ่งติคันเฮาเอาเงินไปซื้อน่ะมันก็สิได้กินเทื่อเดียวแม่นบ่
นี่
อันนี้เฮาเอาเงินไปซื้อแยงแล้วก็มากางเห็นบ่ มื้อนี่ก็ไปกางกินอีกนี่ มื้อก็ตื่นไปยามเนาะว่าจักสิได้อีสังก็ต้องท่าลุ้นนำกันทุกคน น่าจะเป็นพวกหมูอังอีสังบ่จักมื้ออื่น มาเด้อมาเด้ออังเกิมเด้อ
เขาเด้อ
ต้มนก ลาบนก ลาบนกผักหลายๆ เอาเขาเข้าไปซะเขาไปทันแล้วเนาะ ยังว่าไฟมันคือเป็นเอ้ย ไฟมันเป็นจังซี่วะมันแม่นกล้องกูบ่ตัวนี้กูกล้องกูเนาะ คิดว่ากล้องบักสี พวกนั้นเขาบ่อยากติ เอาซีนไปซะเบิดว่ะ
ละ มันฉีดมันเดือด
เร็วเร็ว ได้ยินอยู่บ่กินข้าวข้าว
เขาเด้อ จะเลยเอิดแล้วเนาะ โหดดิ มันได้ยินมาจากไอ้เจ๊
ไว้ เด้เขาเห็นอยู่นี่ยกมือใส่นี่ เขาบ่อยากนี่สิ เขายังอย่างนั้นอยู่มันก็ไฟอยู่
สามคนเท่ากันไหนนะ
เฮ้ยไง
อ่าปลา
เขา
เขา จนในห้องว่าเขา มาเด้อมาเด้อมาเด้อ อือหือ
น้องทิพย์
มาตุ้ย มันเป็นนกนะนกเป็ด
เอามาเองมัน
นกเป็นหนัก
นกเป็ดมันจะใหญ่ ถ้าไม่รู้สิได้นกกระจิบแต่ว่า
ได้นก
มันบ่เข้า
ไปก่อน
ไม่เจอนกเป็ดก่อนเนาะ
อร่อย
ครับผม
ใช่ว่าสีมันวะเห็นแต่หนังมัน
นี่ว่านกก็เฮาไปอันนั้นมา
รู้ได้60นี่คูณเลยเนี่ย คูณ3
ลูกเขาที่
หนัง
ตกนะที่ก่อน
โอ้เสียไปหนุกนี่
ไปเบิ่งอีเบิ่ง
จะหน่อย พยายามไหม บ่ม่วงกะ
กระดาษ
นกเลย
ยังบ่ซื้อ ซื้อนกกะ เอ้ยซื้อนกว่ะ ซื้อแย่งกะ120,000
มาได้
คำว่าไปซื้ออันนี้ก็ประมาณเท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่คันซื้อ
นี่บ่
300,000
มาได้มัมโตหาย
จานหา
โอ้ก้อยลาบนกมานี่ ลาบนกถืออันนี้ที่
งาม
เนี่ยเกินเลยได้
ตา
แนง
สมัยเขาเนี่ย
มานะกินโดนะข่อยกอดมันด่าสิ
เงี้ยง
แยง
กินขาวกินขาวเลย
ลูกเป้าแล้วมันลูกพา ไหม้บ่ได้กินย้อนนะเว้ย ว่าสิทอดน้ำแต่ตัวเดียว
นี่เขาจะเห็นสีให้มัน
มือนี้พวกมีไฟขาดเนาะ เมื่อวานนี้ คนขาด ไอเจีย
แซ่บ
มันมาของมาเลยนะ
มาเกินคือใหญ่มาเลยก็ได้กินเลย
เนาะ
ถ้ายับว่ะ มือนี้บริไม้ขาดไป
มานะ ต้มต้ม
แกะมือไหมวะ ไอเจีย
เออจริงไหม เขาแล้วก็
ใช่ป่ะ มีแต่ดู
หัวอีลำยอง
มีแต่ดู
เก่ง
เอ้านกมันขาดสารอาหารเนี่ย
มันนกมา นกเป็ดบ่
นกเป็ดบ่นี่
เป็นหนัก มันกำลังค้นกำลังปรุง
จะมาตำแยงครับ
สงสัยแม่มันสิง่ายหั่งเนาะ กำลังคาบสิง่ายหั่งเพิ่นมาตกคือแยงก่อน
เลือดสะไอ้เด้อ เห็นป่ะเลือดสะเลย
โอ้เดือดงามอยู่
ถึงหัวไปจักดิถึงละหัวเนาะ
เลือดสะแค่นี้ว่ามีถุงอยู่นี่นะ
ตัวหน่อยบ่เห็นตัวหน่อย
บอกเขาค่ะอันนี้เพียงกับแม่
เห็นมาเพียงมาเนี่ย ไข่
มาอวดด้วยจะคอยได้ดีเด้อ
เออ
เดี๋ยว บ่รวยดอก
บ่ได้บอกเนี่ยมัน
บ่ได้อวดด้วยนะ
ไก่ชอบไปดูไหนวะ
จะเสียจะได้เอียง
มันจะได้ใจอะไรมาลูก ใจดอกรัน
เฮ้ยบ่เบียกมา
ได้ไม่ได้ไม่ได้จ้ะ
หัวเสียงจะ
ทางผัว ว่าทางผัวเป็นยังวะ
อันเอิญโทเอิญบัวกับบ่หับได้ สองสาย
ก็มองหัวเมียแหละทาง
เก่งเนี่ยด่านี่
ไปหับยังจากมาเผื่อเป็นมาเผื่อเนาะมันจะมีแต่มาเฮาอยู่
ใส่กูอยู่นี่เด้อนะวะ
ไม่เก่งดอก
บ่ค่อยบ่ได้เฮ็ดอีหยังเลยผมก็ไปถ่ายหู
ผมพ่ออยากตายหรอกโหมัน
ไปสวัสดี
ไป
มามากะลิงมา มาพี่
ไปยืนนิ่งเขา
อาจใครใครป่ะไอ้เจ้าจะบ้ามาบ่ไอ้เจ้าตู้ไอ้เจ้า
มาแล้ว
บ๊ายบายเด้อทุกคนแซ่บหลายเนาะอันนี้ก็ มันเป็น นกเป็ดเนาะ เชื่อว่าหลายคนเคยกินเนี่ยนกเป็ดเชื่อมันจะมีอยู่ในป่าแต่ว่ามันแถวแถบเนี่ยมันก็เป็นป่าเด้ มันก็เลยมีบ๊ายบายเด้อทุกคนเจอกันคลิปหน้าโอเค let's go
ไปเนาะ